ไหมแต่ละชนิดก็ใช้งานได้ต่างกันนะทุกคนแต่ไหมที่ใช้งานได้สารพัดก็คือไหมนมสี่พายนี่แหละทุกคนคือป้าลองถักตั้งแต่งานกระจุกกระจิกแบบพวกพวงกุญแจตุ๊กตาตัวเล็กๆโบดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยจนไปถึงหมวกจนไปถึงผ้าพันคออะไรเงี้ยได้หมดเลยทุกคนเป็นลายหนาๆหรือลายบางๆทบกันไปทบกันมาเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้เพราะว่าเขาเป็นไหมเส้นเล็กคนสนใจเคสยาดมเยอะมากเลยเดี๋ยววันนี้ป้าจะอธิบายให้ฟังนะคะแต่ว่าถ้าจะดูคลิปโดยละเอียดป้ามีคลิปในช่องนะคลิกที่รูปโปรไฟล์ป้าเข้าไปดูในช่องได้คนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วอ่ะแค่ฟังป้าอธิบายแล้วก็ดู
เริ่ม แล้วไม่ว่าจะ มี สำหรับคนจ้า
pattern ก็จะถักได้เลยถักโครเชต์เหมือนกันอ่านหนังสือเลยทุกคนถ้าเรารู้จักตัวพยัญชนะน่ะเราก็จะอ่านหนังสือออกถักโครเชต์ก็เหมือนกันถ้าเรารู้จักตัวสัญลักษณ์ต่างๆตัว
คือการ การ
X ตัว V ตัว A ตัว F อะไรอย่างเงี้ยถ้าเรารู้จักทุกตัวพอมาเรียงกันเป็น pattern ปุ๊บเราก็จะอ่านออกใหญ่แล้วคนที่มาดูคลิปป้าถ้ามีพื้นฐานอยู่แล้วส่วนใหญ่จะทำได้เลยอ่ะทุกคนการถักจะเริ่มต้นจากด้านในแบบนี้นะคะเราก็จะถักเป็นกลมๆตรงส่วนของก้นขวดก่อนนะคะแล้วก็ยาวขึ้นไปเลยค่ะจะใช้ไหมสีพายนะคะแต่สีเขียวเนี่ยเส้นเขาจะใหญ่กว่าสีชมพูเยอะเลยป้าก็จะลดหลักลงสามหลักค่ะขึ้นต้นนะคะพันไหมขึ้นมาแล้วก็เอาเข็มลงไปในรูเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วดึงไหมผ่านทีนึงยังไม่นับเป็น
ส่วน ลักษณะของ ป้าก็
หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะเข็มลงรูแล้วเกี่ยวไหมขึ้นมาอีกทีดึงผ่านแบบนี้นับเป็น
ป้า
หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วนะคะแล้วก็ทำไปทั้งหมด เจ็ด เอ็กซ์ ถักมาจนครบรอบแล้วก็แทงจบที่
ค่ะ
X แรกนะคะวิธีถักมีสองแบบนะคะก็คือถักวนเลยหรือว่าจะถักแบบจบในแถวนะคะป้าจะเลือกถักแบบจบในแถวนะจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะแต่ถ้าจะถักวนก็คือเกี่ยวไหมแบบนี้แล้วก็ดึงไหมผ่านอีกทีนึงก็จะได้หลักที่หนึ่งของแถวที่สองค่ะแต่ถ้าจะจบในแถวก็คือดึงลอดเลยแล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็เริ่มแถวที่สองแถวที่สองจะถักเป็น V นะคะ V คือลง X สองครั้งบนหลักเดียวกันก็คือ หนึ่ง เอ็กซ์ แทงเข็มลงไปที่รูเดิมนะคะดึงไหมแล้วก็ผ่านขึ้นมาแบบนี้ก็จะได้ สอง เอ็กซ์ แล้วทำ สอง เอ็กซ์ แบบนี้ไปทุกหลักค่ะ สอง เอ็กซ์ เป็น หนึ่งวีครบรอบแล้วก็ถักแถวที่สามนะคะเวลาจบแถวก็จบที่
ได้ครบค่ะ
X แรกเหมือนเดิมดึงลอหอขึ้นมาให้ชิดๆกันแล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็ลงไปหลักแรกทำเป็น X แล้วก็หลักที่สองทำเป็น V หลักแรกลงครั้งเดียวหลักที่สองลงสองครั้งนะคะ V คือลง X สองครั้งบนหลักเดียวกันค่ะก็ถักแบบนี้ไปจนรอบค่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่งวีแล้วแถวที่สามก็จบเหมือนเดิมนะคะจบที่
ครบรอบแล้ว
X หลักแรก แทงลงไปแล้วก็ดึงลอหอขึ้นมาแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งแถวต่อไปจะเป็น สอง เอ็กซ์ หนึ่ง วี นะคะแถวที่สี่ก็ลง X ไปหลักแรก แล้วก็ลง X ไปอีกหลักหนึ่งแล้วก็หลักที่สามลงเป็น V นะคะ X สองครั้งบนหลักเดียวกันเสร็จหนึ่งชุดก็ทำแบบนี้ไปจนรอบเลยรอบนี้จะได้ทั้งหมดยี่สิบแปดหลักนะคะทีนี้
เลยค่ะ
เทียบกับขวดยาดมแล้วเห็นไหมของป้าน่ะคือไหมเส้นใหญ่ขึ้นแล้วก็จำนวนหลักที่เราจะต้องถักคือสามสิบห้าหลักแต่ป้าจะลดลงให้เหลือแค่สามสิบสองหลักนะคะเพราะว่าป้าลองถักดูแล้วมันพอดีวิธีเพิ่มก็คือเราจะต้องเพิ่มอีกสี่หลักเพราะว่าเรามีอยู่ยี่สิบแปดป้าก็จะเพิ่มที่สี่มุมนะคะ มุมละ หนึ่ง V มุมละ หนึ่ง V นอกนั้นก็ถักเป็น X หมดเลยค่ะ ถักมาครบรอบก็จะได้แบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่ไหมเส้นเล็กๆ แล้วถักที่ สามสิบห้า หลักแล้วพอดีก็ไปตาม pattern เลยนะคะ พอเราต้องมีขวดยาดมนะ พอเราถักมาถึงตรงก้นแล้วเราก็มาวัดดูค่ะว่ามันพอดีไหมนะคะได้ส่วนก้นที่พอดีแล้วนะคะ
พอเรา
คราวนี้เราก็ถัก X อย่างเดียวตรงยาวขึ้นไปเรื่อยๆถึงแถวที่ สิบหก หรือ สิบเจ็ด ตามขนาดความยาวของตัวขวดนะคะ เพราะว่าขวดบางยี่ห้อก็ไม่เท่ากันนะทุกคน pattern ไว้ดูเป็นหลักเฉยๆ
เอาเอาแพท
แต่ว่าพอเราเอาไปถักจริงเราก็ปรับให้มันพอดีกับขวดยาดมที่เราได้มานะเดี๋ยวป้าจะมาอธิบายต่อในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคอตตอนนมสี่พายห้าสิบกรัม
ค่ะ
สนใจสั่งที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือเลยจ้าราคาเบาๆจ้าส่วนแพลตฟอร์มอื่นป้าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้กดที่ลิงก์เข้ามาได้เลยจ้า